นี่ก็อีกนะจ๊ะ ดึงเอา นี่ นี่นะจ๊ะ ลุงบ่าวบอกรีบมาเก็บนะคะ พอแกง นี่เลยจ้า ดอกสวยๆ ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวปูกับช่องตามติดชีวิตสาวปูนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้ลุงบ่าวเอาวัวมาให้กินหญ้า แล้วก็พอดีมาเจอเห็ด ตามสาวปูให้มาเก็บนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ มีทั้งทางเพจและก็ทาง YouTube นะคะ ไปจ้า ช่วยสาวปูขุดเห็ดกันนะคะทุกคน นี่นะจ๊ะ อุ้ย เห็ดโคนนะคะทุกคน โคนดำ แต่ว่าดอกใหญ่มาก อุ้ย น่าเสียดาย เมื่อวานสาวปูไม่ได้เดินมาดู ฝนมันตกนะคะ ตอนเย็นๆ นี่ก็อีก แต่ว่าโคนมันใหญ่เหมือนเห็ดปลวกตาบนะคะ แต่ว่าดอกสีดำ ตรงนี้ก็มี นู่น ด้านนู้นก็มีอีกนะคะ เดี๋ยวพามาดู เห็นไหมเอ่ย เสียดาย ไม่ค่อยมีเวลามาเดินดู นี่ มันเริ่มจะบานกันอีกแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดโคนดำหรือว่าเห็ดปลวกตาบกันแน่นะคะ สีมันคล้ายๆกัน แต่ว่ากินได้นะคะทุกคน รีบขุดนะจ๊ะทุกคน สาวปูจะรีบไปทำงาน อุ้ย อันนี้เอาได้แต่ดอกมันแล้วนะคะ ฝนมันทำหักไปหมดแล้ว โคนมันเอาไม่ได้ อุ้ย ดึงได้นะคะทุกคน นี่เลยจ้า นี่นะคะ ดึงเอานะคะ สาวปูรีบ โอ้ย อันนี้ก็ออกดีนะคะ โอ้ย นี่เลยจ้า ฝนตกใส่มันอมน้ำฝนแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่นะจ๊ะ เกือบจะโรยแต่ว่ายังกินได้อยู่นะจ๊ะ นี่ถอนขึ้นง่ายๆ นี่ก็อีกนะจ๊ะ ดึงเอา นี่ นี่นะจ๊ะ ลุงบ่าวบอกรีบมาเก็บนะคะ พอแกง ตรงนี้เห็ดปลวกตาบนะจ๊ะทุกคน ออกหนึ่งดอก อ๋อ ดึงเอาก็ออกแล้วนะคะ ไปจ้า ไปกันต่อ นี่ตรงนี้ก็มีนะคะทุกคน อุ้ย ตรงนี้มันแข็ง โคนมันแข็ง ต้องขุดนี่ นี่นะจ๊ะ เห็ดปลวกตาบ นี่เลยจ้าทุกคน ผลงานวันนี้ มีทั้งเห็ดปลวก เห็ดโคนนะคะ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ได้พอแกงเลยนะคะทุกคน นี่เลยจ้า ดอกสวยๆ ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้เห็ดโคนดำนะคะทุกคน ดอกดำๆ แต่ว่าดอกใหญ่มากนะคะ เห็ดโคนดำที่นี่ ส่วนออกเหลืองๆหน่อยนี่คือเห็ดปลวกตาบนะคะ ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปทำงานสายแล้วนะคะทุกคน มัวแต่เก็บเห็ด ไปจ้า